ค่ะวันนี้พี่เพ็ญหาไส้เดือนไปใส่ปักเบ็ดนะคะ ไปใส่เบ็ดไปตกปลาที่สระพี่เพ็ญนั่นแหละค่ะ วันนี้ก็เลยมาขุดไส้เดือน <laughs> ใช้เหยื่อธรรมชาติเลยนะคะ <laughs> ใช้เหยื่อธรรมชาติสุดๆนะคะ เพราะว่าประเพณีเขมรของพี่เพ็ญเนาะโดนตาต้องไหว้ปู่ย่าตายายนะคะต้องมาประกอบอาหารค่ะ พี่เพ็ญก็จะใช้ปลาของพี่เพ็ญนี่แหละ ที่สระพี่เพ็ญนี่แหละ นี่ค่ะไส้เดือน เอาไปตกปลาในสระนั่นแหละค่ะ หาในละแวกบ้านเรานี่แหละค่ะไส้เดือน เนี่ยค่ะเห็นไหมหนึ่งจอบมานู่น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 ธาตุอาหารเยอะแยะ เนี่ยค่ะ นี่หนึ่งจอบ ปืดเฮ้ยดิ้นไปดิ้นไป ถอดถุงมือไว้ ถอดถุงมือเพิ่งตื่นนอนนั่นอีกตัวหนึ่งกำลังจะเข้ารูไปแล้วค่ะเป็ดสับมาเลย ไม่ละนี่ ได้ละแต่สังเกตดูที่เป็นใช้ใช้เหยื่อไส้เดือนนะคะปลาตะเพียนไม่ติดเลยอ่ะ ติดแต่ปลานิลแล้วก็เพิ่งตกได้ปลา พี่เพนเพิ่งโอ้ดูนี่หนึ่งจอบนี่ดู พี่เพนเพิ่งจะตกได้ปลานั่นนะคะปลาดุกได้ตัวเดียวแต่พี่เพนก็ไม่ได้ลงปลาดุกอย่างว่าแหละ พี่เพนลงแต่ปลาตะเพียนกับปลานิลนะคะแล้วก็ปลาบึกปลาอะไรปืดหาเหยื่อง่ายๆนี่แหละค่ะ ดูจอบเดียวนี้นะคะดูเออเออกี่ตัวนี่จอบเนี่ยต้องรอให้มันนิ่งก่อนถึงจะหยดเข้าตอนมันดิ้นกระเดวกระเดวหยอดยากค่ะไส้เดือนในธรรมชาติเรานี่แหละค่ะ ตกปลากันไปตกเบ็ดกันหนึ่งจอบแล้วเนี่ยโอ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยค่ะแป๊บนึงนี่ตัวใหญ่ๆเลยปืดไปหยอดเลยตุ๊บ ดูเขาจะเด้งเด้งอย่างนี้แหละค่ะดูเอาเยย มันไม่ยอมลงง่ายๆหรอก ต้องรอมันนิ่งๆลงไปชุบนี่ ก็ตัดหญ้าไปด้วยตกปลาไปด้วยนะคะ กว่า ปลาเหยื่อจะกิน ปลาจะกินเหยื่อก็นั่นแหละพี่เพ็ญก็ตัดหญ้าเครื่องมันร้อนก็ต้องพักเครื่อง พักเครื่องก็ได้ตกปลาเล่นไป ไม่ได้ตกเล่นหรอกค่ะตกเอาจริงนี่แหละ <laughs> ตกเอาจริงๆเลย อีกสักหน่อย ว้า ดูดิ ชืบ อึบ ดินกระเดวกระเดว ภาษาเขมรเรียก ไส้เดือน ภาษาเขมรเขมรเขมร อ้าวเฮ้ยลืมลืมเขมรได้ไงเนี่ย นี่โอ้ยดินกระเดวกระเดวเลย โอ้เจนลีนเออภาษาเขมรเรียกเจนลีนค่ะดูซิพี่เป็น เขมรร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ยังนึกไม่ออกโอ้ มันไม่ค่อยได้ใช้ไงคะ เจนลีนเจนลีน คนคนทางลาวทางอะไรเขาจะเรียกขี้กระเดือยเหรอคะขี้อะไรนะ นี่ หาไส้เดือนไปตกปลากัน จุบ อ้าว น่าจะพอแล้วค่ะน่าจะได้ละนี่ ได้เยอะละ ตกไว้แล้วได้แล้วสามตัวค่ะก็เลยเอาแค่นี้พอ <laughs> ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละค่ะหาไส้เดือนไปตกปลาเนาะ สวัสดีจ้า